ไอติมมาแล้วจ้า มาขายฟรีฟรีเอ้ยไม่ฟรีถูกชิปเป้ง เอาขอโทษครับ จ่ายค่า ค่าเสียหายมาเลยครับ ผมจะดึงรถลิมูซีนไปขายนะ โอ้ย เออประกอบอาชีพไอติม เออ ไอติมนี่ไม่มีใครซื้อของเราสักคนเลย โอ้ยลิมูซีนเหรอเมื่อกี้ เมื่อกี้มีพวกแกทำรถขัด รถไอติมค่าพัง รถไอติมค่ายังโคตรก็เยอะเลย โอ้ย ไม่ต้องขับ ไอตรงไอติมมามั่งแล้ว รถไอติม โอ้ย ทำไมมันวันนี้มันแหลกแบบนี้ โอ้ย ขี่รถสปอร์ตที่ที่ลงมาดีกว่า เอาเอาเอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่นั่นมันลูกค้านี่ ลูกค้าครับ ผมไม่ขายแล้ว เอารถไป เฮ้ย แข่งรถกับลูกค้าดีกว่า รถสปอร์ตของเราอ่ะที่ลงมาเท่กว่าเยอะเลย คุณลูกค้าครับ ลูกค้าจะขับรถไปไหนฮะเฮ้ย ลูกค้าครับ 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 ลูกค้า จอดก่อนนะฮะ ยิงแม่ง เออ สอยตายสักที ในเมื่อลูกค้าเท่กว่า โอ้ย เปิด first person โอ้ย หมด first person เออ เอ้ย เอ้ย อ่าพุ่งยิงยิงสุดเกียร์เอ้ยเร็วสุดเกียร์เลยเอ้ย ปล่อยรถเร็วสุดเกียร์อุ้ย ไม่มีใครสู้รถคันนี้ได้หรอกรถคันนี้ติดรางวัลระดับโลก เอ้ย อ้า อ้าแม้กระทั่งถอยหลังแม่งก็ยังเร็วโคตร แล้วก็ แล้วแม่งก็ยังบินได้อีกด้วย เออ เออข้าถูกโปรยปิวมาที่ไหน เออ โอ้นี่มันรถเจเนอรี่สปอร์ตโคตรๆนะเอลัมโบกินี่มันดี ลัมโบกินี่ เออนี่ไงลัมโบกินี่เออแล้วก็เฟอร์รารี่อ่ะ เฟอร์รารี่ เฟอร์รารี่ฮะ เอ้ยเฟอร์รารี่แล้ว ไหนรถตำรวจ รถตำรวจมาก เออ เออท่านผู้ชมฮะอย่าคิดอะไรมากฮะอันนี้มันแค่การ ถ่ายทำเฉยๆอย่าคิดมากอันนี้เป็นเรื่องแต่งขึ้นเฉยๆ ฮะ เออ ตอนนี้ไอ้ก้าวก็ไม่อยู่บ้านซะด้วยเออ ในที่สุดข้าก็ปล่อยรถตำรวจแบบสปอร์ตออกมาได้แล้วตำรวจยุคนี้เขาไม่ใช้ รถแบบนั้นแล้ว รถสปอร์ตเขาใช้ แบบเป็นตำรวจแล้วตำรวจ รู้สึกว่าตกมากลางสุสานอ่ารถคาพัง อ่า เอ่อ โอ้ย นี่การถ่ายทำของข้านี่ รู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่แหลกมาก เอ้ย ชิบหายก้าวมาทำไม กำลังถ่ายทำหนังอยู่ หนังของกู อย่ายุ่ง ท่านผู้ชมฮะมันต้องส่งนะฮะไอ้เจ้าก้าวก็ชอบกวนแบบนี้แหละฮะ เฮ้ยวันนี้ข้ามาเป็นตำรวจ สวัสดี ท่านผู้ชมฮะ แล้วตอนนี้ คุณตำรวจตำรวจนิโก้เขาก็ตอนนี้เขากำลังจะไล่ล่า ไล่ล่าคนทำผิดกฎหมาย ออดิโอให้ดังกว่านี้ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย รถคาสมรถคาสามารถดิฟได้ ดีกว่ารถตำรวจคันอื่นๆอีก เออแมนมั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 นแมน เออ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตำรวจสเกียร์เร็วที่สุดอ่ะ ต้องรถใส่เกียร์เร็วที่สุดไปหลังไปหน้าไปหลังไปหน้าเป็นฟิตฟิตรถกันหน่อยดีกว่าไปหน้าไปหลังไปหลังไปหน้าไปหน้าไปหลังไปหน้าไปหลัง ไปหน้าไปหลังไปหน้าไปหลังไปไล่ไปหลังฟิตรถกันหน่อยไปหน้าไปหลังไปหน้าไปหลังไปหลังดีกว่า ไม่หน้าดีกว่า เออเอ้ยไปหลังดีกว่า ไปหน้าดีกว่า เดี๋ยวจะเลือกทางไหนครับ โอ้ย no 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 โอ้แล้วตำรวจสภาพเป็นไรไปแล้ว โอ้ตอนนี้ ตำรวจ โอ้ยเบื่อแล้วอ่ะรถคันนี้พังแล้วอ่ะ first person first person ยิงรถให้พังกันดีกว่า เอ้ยเออยิงให้พังยิงให้พัง ยิง อาร์ พี จี แม่งเอ้ยไม่ดีกว่าส่งระเบิด ระเบิดบันดาลมาจากสวรรค์ อ้าว ระเบิดบันดาลมาจากสวรรค์ ระเบิดบันดาลมาจากสวรรค์นี่วะ อ้า เออค่ะโอ้ยกระเด็นโบยปิวโอ้ย ไหนดูซิวันนี้มีอากาศอะไรดีมั่งเอ้ยเอ้ยเอ้ย This is อ่า เออโอ้ย ติดผนังอีกโอ้ย โอ้ย ข้าได้จะข้าว่าได้เวลาพลังเสก พอแล้ว ไม่สิยังมีรถสปอร์ตที่ดีกว่านั้น T U R S M O พลังรถสปอร์ตอ้าว เฮ้ย นี่ไงรถสปอร์ตของฉัน I N F E R N U S คันนี้จะดีกว่าหรือว่าคันนั้นดีกว่าคันนี้ดีกว่า น้อยพลังบินพลังบอยบิน เออ คารถบินได้ไม่ต้องมีใครมาสน รถบินได้ คุณตำรวจนะฮะวันนี้ปฏิบัติงานนะมั่ง อืมไม่เห็นตอบเลยเหรอวะ เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าตำรวจ เออ ก่อนลงไป ต้องเปิดพลังนี้ก่อนไม่งั้นตำรวจฆ่าเราแน่ เออ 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 เฮ้ยตำรวจครับ สวัสดีครับตำรวจ เออเออเออฮ่า เอ้ย เอ้ย เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย เออช่วยด้วย ตำรวจ เอ้ยระวังอ่ะ เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ช่วยด้วย เออ เอ้ยยิงแม่ง ไม่ไม่ไม่มีใครคำว่าจุดนิโก้ได้หรอก นิโก้เขาโหด เออมีใครหยุดนิโก้ได้ เออ เอ้ย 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 เออนี่คือ เออ พลังแบบนี้ไม่เอาอะ อ่า อ่านี่แหละคือการยิง อาร์ พี จี แล้วการยิง อาร์ พี จี พี่ถูกต้องมันมีกฎข้อไหนบ้างครับวันนี้ วันนี้ทางเราสปีดทีวีวันนี้เราจะมาให้คำแนะนำคุณ เออ วิธีการยิง อาร์ พี จี ที่ถูก วิธีการยิง อาร์ พี จี ที่ถูกต้องนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านั้นเราจะเป็นมุมมองบุคคลที่สามก็ได้หรือว่า first person ก็ได้ แต่สำหรับผมคนเสียใจด้วยนะฮะ first person คุณต้องไปลงเองผมไม่สอน เนี่ยแหละครับเนี่ยแหละเขาเรียกว่ายิง อาร์ พี จี ที่ถูกต้อง เออ อาร์ พี จี ที่ถูกต้องนะฮะ เออ โอ้ยอันนี้แหละแหละเขาเรียกว่าการยิง อาร์ พี จี ที่ถูกต้องอ่า เออเออเอ้ยมุมมองบุคคลที่สามดิ เออ วันนี้แหละโลกจะต้องพินาศ อ่า โลกจะต้องพินาศวันนี้ เออเอาบอยบิวฉันบอยบิวเพราะ อาร์ พี จี อาร์ พี จี นั่นพาฉันบอยบิว ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนแม่งก็พาไปทุกที่ What the fuck ดูมันมันมาอย่างสวยแล้วมันก็โบยบินไปเองเดินทางมีแค่ไหน ก็จริง อาร์ พี จี ที่ถูกต้องนะฮะนี่เรา ทางเราสปีดทีวีขอรายงานนะครับผมว่าการยิง อาร์ พี จี ที่ถูกต้องนั้นนั้นมันจะต้องยิงรัวโดยใช้วิธีนี้ เออ อ่าเป็นไงฮะสวยไหมฮะ และแถมทำให้ติดดาวได้น้อยที่สุดด้วยฮะ ซึ่งมันยิงและสดใจมาก เออ พิธีกรเป็นไงมั่งโอ้ยผมบอยบิวอยู่บนฟ้าอย่างเป็นอะไรไม่รู้อ่า ช่วยด้วยครับคนถ่าย มาว่าคุณคือพิธีกรโอ้ยในที่สุดข้าก็รอดสักที เฮ้ย ขับรถกลับบ้านดีกว่าแอมนี้อะได้ยินนะคุณว่าอะไรโอ้ยมันได้ยินได้ เฮ้ยสั่งรถสปอร์ตหน่อย แบบหน้าคันนี้ดีไหม ไม่เอา รถสปอร์ตคันนี้ไม่เอาคันเนี้ย เลโบกินี่ไม่เอา ฟอร์รารี่อะ ฟอร์รารี่ก็ไม่เอา โอ้ฟอร์รารี่ไม่เอา ไอ้นี่ก็พร้อมปืนรถพร้อมหมด รถพร้อมหมด อีกคันเดียว และอีกสองคัน เออ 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 I N F E R N U S เอ่อ เอ่อ คันนี้ก็ไม่เอา ไม่เอาคันนี้ฮะ ไม่เอา T U R I S M O ได้ไหม โอ้ยคันนี้ก็กระจอกอีก โอ้ยใครจะมาเอาก็เอาไปเถอะรถสปอร์ตพวกเนี้ยข้ามาขอบาย ฮะ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเออ เอาไปฮะเอาไปแดกกันทุกคนนะฮะ เอ้ยไม่รู้ก็นั่งรถคนไหนดีเอาแลมโบกินี่ก็แล้วกัน เฮ้ยไม่เอาเออเอาแลมโบกินี่นั่นแหละ แลมโบกินี่ของข้าเร็วแรงที่สุดเร็วแรงทะลุนั้นรก อ่านี่แม้กระทั่งยังไม่ได้ไปนั่งที่คนขับ ก็นั่งคนขับได้แล้ว เราก็ทำพัมแบบนี้นะฮะแล้วเนี่ยแหละฮะเขาเรียกว่าการขับรถที่ถูกต้องนะฮะเออ ขับรถที่ถูกต้องเออ เอ้ยเจอรถคู่แข่ง เอ้ยเจอรถคู่แข่ง เอ้ยน้ำมัน รถคู่แข่งนี่ว่า เอออะไรไอ้ก้าว ฟักอยู่ก้าวเลิกถามกู เป็นไงคู่แข่งมาไอ้ท้าหน่อย รำคาญแกวอเก้า ตอนนี้กูยังไม่มีอารมณ์เล่นตอนนี้กูอัดอยู่ จบ เออคู่แข่งเอ้ยเอ้ยอะไรคือคู่แข่งแล้วอะไรคู่แข่งแล้ว เฮ้ยหนังสั้นวันนี้จะจบเร็วไหมเนี่ย เหมือนครั้งก่อนเปล่า เออ ค่ะ เฮ้ย วันทูทีโฟไฟเริ่มแข่งได้ อ่าเริ่มแข่งกันได้แล้ว อืมเออ แข่งกันได้แล้วฮะ เอ้ยเอ้ย คู่แข่งกำลังจะหนีคู่แข่งกำลังจะหนีฮะ คู่แข่งกำลังหนีเราฮะตอนนี้มันกำลังนำหน้าเรา ตอนนี้เอ้ยมัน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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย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  อดค่ายไงก็ตามทันอยู่ดี โอ้ย เอ้ยเออคู่แข่ง เหนื่อย แหลกโคตร ตรงนี้ไม่เปิดทอกทอกทอกก็ยังดี หัวพิธีกร คนแสดงมันไงมั่ง โอ้ยผมรู้สึกขับรถขับยากมาก อ้าวคู่แข่งหายไปไหนแล้ว ช่างมันฮะนี่แหละการขับรถที่ถูกต้อง อ้าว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  อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว โวยวิวทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นอะไรข้าก็โวยวิวหมด แม้กระทั่งตึกก็ยังติดเลยตึกนี้ยังติดอยู่เลยปรากฏการณ์รถแปลก เออ เอ้ยอ่า อ่า เออ ข้านี่แหละคนแรกที่ขับรถได้บน ขับรถได้ดีที่สุด เออ เป็นไงบ้าง หนังสั้นวันนี้ขอ อี เอ็น ดี ก็แล้วกันจบ บายนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืม subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมแล้วก็ อย่าลืม สิ่งที่ทุกคนจะทำด้วยนะฮะนั่นคือการแชร์ที่คนรู้จักให้เพื่อนที่ยังไม่รู้จักผมได้รู้จักผมนะครับอ่า แล้วก็ขอ แล้วก็ไลค์ผมด้วยสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายฮะ